เรื่อง เมื่อแม่ฉันเป็นตำรวจแล้วมีคนมาจุดจุดจุดจะเป็นยังไงเร็ว ไปรับชมกันเลย ปิ้ว นี่ลูกเดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะโอเคค่ะแต่ทำไมแม่ต้องไปด้วยอ่ะก็นี่มันงานของแม่และแม่ก็ต้องไปดูแลพนักงานด้วยค่ะค่ะค่ะ แม่ไปก่อนนะค่ะนี่ลูกแม่ไปก่อนนะ เออเดี๋ยวลูกไอ้นี่เอาละกันนะไปที่มินิมาร์ทวันนี้คนรับใช้ ไม่อยู่หมดเลยโอเคค่ะแม่ เอาอะไรไปดีค่ะเฮลิคอปเตอร์ละกันเอ้ยไม่ใช่ถูกละ เฮลิคอปเตอร์พูดไม่ค่อยถูกหรอก เฮลิคอปเตอร์เธอจงมีเสียงปิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค เธอช่วยบินไปตรงสถานีตำรวจชื่อดัง
โอเคครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้
โอเคไป ไปเลย ไปไหนก็ไปเลยแต่อย่าที่รู้ๆอย่าไปเขา เอา รถจะน้ำมันหมดบ้านนี้ เออฉัน อ่ะฉันฉันฉันขี่เลยเหรอ เออ แป๊บนึงนะ ตอนขี่ต้องเปิดปุ่มพอบ่เห็น อือลงหน่อยสิลงลง เฮลิคอปเตอร์ทำไมเธออืดจัง
อ๋อลืมเติมน้ำมันครับ
โอ้ย แล้ววันนี้จะถึงจดหมายไหม
ถึงแน่นอนครับ
อ๋อนั่นไงที่หมาย ปุยปุยปุย เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์อย่าอย่าเซสิเมาเหรอ
เปล่าครับ มันคุณขับไม่ดีพอครับ
เอาเธอด่าฉันเฉยเลย
ล้อเล่นครับ มันมันสายเป็นปกติอยู่แล้วครับ
โอ้ยฉันจอดไม่ตรงอีกนี่ ฉันโง่มากเลยนี่ จอดที่สุดไปเลย เฮ้ยถึงสักซี โอ้ยเข้าไปดีกว่า
เธอเข้ามาทำงานแล้วเหรอ
อ้าว <laughs> เอาเธอมาทำงานแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ผู้ชาย เธอพูดขาเป็นด้วยเหรอเนี่ย Oh my god
ใช่ครับ
โอเค เออเดี๋ยวเออ เออแอดมินเอ้ยไม่ใช่แอดมินนั่นแหละแอดมิน เดี๋ยวเธอช่วยขึ้นมาข้างบนกับฉันหน่อยสิ โอเค <laughs> วันนี้คนลาเยอะ เพราะวันนี้ วันนี้วันหยุด และเธอเป็นเวรวันหยุด เธอนั่งรอในนี้นะเผื่อมีเหตุอะไรเธอจะได้ไปกับฉัน ไปซื้อขนมกินดีกว่า หิวขนมจุงเบย วิ่งไปเลยแม่ แม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เราด้วยนะ จะบอกให้ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวแมวเธอเลียมือตัวเองไหมอ่ะ ไม่เค็มเหรอ เดินอยู่กับพื้นมันเค็มนะ ไม่ตอบอีกก็
ว่าแมวแมวง่วงนอนอ่ะจะเรียก
โอ๊ย เธอนวดนอนเธอก็นอนไปสิ เอาสวัสดีดอกไม้
หวัดดี
เธอใส่สีเหมือนฉันเลยนะ
อ้า ผมครับ
นี่ร้านหมออะ ปิว กลับก่อน กดหยุดไม่ได้อีก
เขาปิดยังอ่ะ
คุณต้องใช้แอปนี้ครั้งสุดท้าย ไปเลยดีกว่า ขึ้นรถ นี่รถสำหรับเด็กขี่ได้ด้วยนะ ฉันจะบอกให้ นะ ไปกันเลยแถมอันนี้เหินได้ด้วยนะ จะบอกให้ แต่ต้องเหินระวังระวังนะ ต้องคนขี่เซียนๆถึงจะเหินได้แบบฉันยังขี่เซียนมากเหินได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเหินให้ดู ปิ้ว นี่มอไซค์ทำไมเธอไม่ร้องเพลงอ่ะ
ไม่อยากร้องค่ะ
เอาทำไมอะแรงนะนี่ ปุย
พอดีช่วงนี้ป่วยเจ็บคอ
เลย อ๋อโอเค <laughs> ปิ้วปิ้ว เยี่ย เหินได้จริงว่านี่เราเนี่ย ดูสิ นี่มอเตอร์ไซค์เธอด่าฉันอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้ว่านะคะ
โอ๊ย เอ๊ะฉันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยเขาฉัน เขาฉันเออเขาฉันยังอยู่ดีแต่แต่ฉันจะไม่อยู่ดีแล้ว เพราะรถฉัน รถฉันอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซ่อม ถูกมาก ไปกันเลย ว้าวเอ้ยติดแน่ติดฉันแน่ อ้าฉันติดทำยังไงดี มอเตอร์ไซค์โปรดฉัน ไอ้ฉันต้องเลี้ยวอย่างนี้สิฉันมีวิธีอยู่ อ้าวอีติดแล้วอันนี้ติดจริงเออใช่ละ อย่าฉันฉันไม่กล้าทำอะไรเลยฉัน ฉันอยากอยู่นิ่งๆอ่ะ อืด อืด
ไม่สามารถออกได้ ไม่สามารถ
ฉันออกมาได้แล้วอย่า เดรเปร
ขอบใจ
ครับใจครับใจไปเลย แต่ตอนที่ฉันล้มลงมาฉันเห็น ดีนะ ดีนะ เอ่อดิฟมาแบบสวยๆวันนี้กินอะไรดีอ่ะ น่ากินทั้งนั้นเลยหนังสือพิมพ์ก็น่ากิน
ไม่สามารถกินได้ถึงกินได้
อืมอันนี้อะไรอ่ะ เครื่องช็อตไฟฟ้าเหรอ ไหนดูใกล้ๆสิ อ๋อไหนอันนี้อะไร อันนี้อะไรอ่ะหญิงเขียวบนเผาอะไรนี่ อ่านก็ไม่ออก อ่านออกแต่ภาษาอังกฤษ อืมอันนี้เค้กอันนี้อะไรอ่ะ อืม น่าจะ เฉาก๊วยมั้ง เฉาก๊วยผลไม้ อันนี้ทุเรียน ก็มาพวกผลไม้
สวัสดี
นี่เธออย่าพูดสิ ข้าวของโปรดฉัน
ถุงนี้มันราคาแพงนะคะ ราคาห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าร้อยเหรอ
ใช่
นี่เธอเดี๋ยวฉันติดก่อนละกันเดี๋ยวฉันค่อยมาจ่าย
ไม่ได้นะคะ
โกแลตเหรอ ช็อกโกแลตอันนี้
หมาอาหารหมา
ป๊อป คอร์นจ้าป๊อปคอร์น
อาหารหมา
ป๊อปคอร์น เอออันนี้ อันนี้ อาหารกระป๋องสำหรับแมวแล้วอันนี้ทาโร่ ที่ฉันอยากกินทาโร่กับป๊อปคอร์นแล้วก็ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสีฟ้าอร่อยเป็นรสน้ำฉันเคยกิน ขนมที่เป็นสีฟ้าๆแล้วมัน มันเป็นรสน้ำฉันซื้อมากินอร่อยมาก แค่นี้ค่ะทั้งหมดกี่บาทคะทั้งหมดหนึ่ง
ทั้งหมดห้าล้านค่ะ
ค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะนี่ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะค่ะ อุ๊ย แต่ปวด จริงจ่องจังเลย โอ๊ย ยังไม่พอซื้ออีกดีกว่า อุ๊ยมาม่าน่ากินมาก วันนี้เราอยู่บ้านเบื่อแล้วไม่ได้ไปป้อนนานแล้วเราไปป้อนดีกว่า เราต้องขี่รถนี้ไปเพื่อปลอมตัว ฮ่าฮ่า โอ้ยรถฉันก็เนาะ โอ้ยบินไปเลยเฮ้ยรถมอไซค์ได้แผนการแล้ว เอานี่ลูก เออนี่ นี่ลูก นี่คุณหยุดนะ นี่คือการจี้
ไม่นะ
คุณจะไปไหนไม่ได้เลย
ไปได้สิ
<laughs> ไปไม่ได้
ได้
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะจับเธอไปขาย
ไม่นะ
และฉันก็จะถอดชุดเธอให้หมดและเป็นชุดคนจน
ไม่
เพราะฉัน
ต้องแบท
เพราะชุดนี้มันไม่ดีชุดนี้มัน มัน เลิศเกินไป ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมได้ฉันจะยืนเฝ้า โอเค
คุณแม่มาช่วยหน่อยได้ไหม
ทำยังไงดี โดนปล้นแล้วเรา จะต้องทำยังไงนะ ให้เราไม่โดนนะปิดปุ่มก่อนดีกว่า เออทำยังไงดี อ๋อ คิดออกแล้ว เราต้องทำสัญลักษณ์มือที่มันต้องเอาหุบนิ้วโป้งไป ใช่ใช่ใช่บอกกับพี่พนักงาน ดูสิ พี่เขาโมโหพังของหมดแล้ว เฮ้ย เออ ทำยังไงดี นานจริงๆเลย ไปรอข้างนอกดีกว่า ฮ่าฮ่า ไปรอบนหลังคาเลยเท่ดี <laughs> นี่ยืนเก๊กด้วย